ใต้แป้น STORY คอนเทนต์ 4 สุดยอดผู้เล่นในแต่ละทีมดูคุณจะชอบกันนะ วันนี้ไปกันต่อกับทีมที่เหลือนะครับ ทีมแรกเนี่ยนั่นคือ Miami Heat Miami Heat เขาเลือกเวดเจมส์บัตเลอร์แบมเดบโยเขาให้เหตุผลว่า dwaynewade เนี่ยต้องติดอยู่แล้วเป็นโอ้โห ในยุค 2000 เป็นต้นมาเนี่ย dwaynewade คือโนหนึ่งจริงๆ และร่างทองเนี่ยแบกทีมได้แชมป์และก็ lebronjames เข้ามาเป็นกำลังเสริมพาทีมคว้าแชมป์2สมัย ก็เรียกว่าเหมาะสมเช่นกัน ส่วนผลงานของ jimmybutler ก็น่าชื่นชม พาไมอามี่ฮีทที่ไม่มีอะไรเข้าชิง 2 ปีได้ รวมถึงแบมมาเดบโยน่าจะเป็นความหวังครั้งใหม่ และกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญที่พาทีมเข้าชิงใน 2 สมัยล่าสุดนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks เนี่ยเขายกให้เป็นของยานิส บุ๊กโลเปส คิดมิเดลตัน และก็ไมเคิลเลสต้องบอกว่า giannisantetokounmpo พาทีมประสบความสำเร็จ แบกทีมทีมนี้มาเป็น 10 ปีแล้ว แล้วก็พาทีมเข้าชิงได้แชมป์ได้ ยานิสยังไงก็เป็นโนหนึ่งอยู่แล้ว ส่วนลูกหาบของเขาบุ๊กโลเปสเซนเตอร์ที่คอยเกะกะป้องกันใต้ห่วง ช่วยให้งานยานิสง่ายขึ้น ก็เหมาะสมเช่นกัน คริสมิดเดิลตัน ตัวชูตวงนอก ฟอร์เวิร์ดวงนอก ที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน และก็พาทีมเป็นแชมป์ได้ และมีโมเมนต์สำคัญในเกมรอบชิง รวมถึงคนสุดท้ายไมเคิลเลสไมเคิลเลสเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินนะ เขาเป็น shooter ตัว top ในยุค 2000 เขาเรียกว่าเบียดเบียดกับโคบี้เลย บางช่วงเวลาเนี่ยทำแต้มมากกว่าโคบี้ด้วยซ้ำ เขาเป็นมือปืนที่ยิงได้แม่นมาก และ 3 แต้มเนี่ยโคตรชัวร์ ทีมต่อมานะครับนั่นคือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟนะทิมเบอร์วูฟเนี่ยจะเป็นเควินการ์เน็ตแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดคาร์ลแอนโทนีทาวและก็เควินเลิฟเควินการ์เน็ตตั้งแต่ยุค 2000 มา เจ้าตัวเป็นโนหนึ่งของสโมสรได้เงินเยอะสุดพาทีมประสบความสำเร็จ พาทีมเข้ารอบเพย์ออฟณเวลานั้นเควินการ์เน็ตเหนือเทพจริงๆ ส่วนคนต่อมาเนี่ยนั่นคือเควินเลิฟในช่วงที่เควินเลิฟเข้ามาอยู่ทิมเบอร์วูฟเนี่ยเป็นราชา rebound rebound ดีทำแต้มดี พาสโมสรวูบวาบ การ rebound ผลงานส่วนตัวของเควินเลิฟน่ายกย่อง และก็คาร์ลแอนโทนีทาวเข้ามาอยู่ในทีมเป็นเซนเตอร์ที่ทำแต้มดี พาทีมเข้าสู่รอบเพย์ออฟได้หลายปีติดต่อกัน ผลงานเป็นที่ประจักษ์ และคนสุดท้ายเนี่ยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนี่จะเป็นหน้าเป็นตาของสโมสรไปอีกยาวนาน และเขาเริ่มพาทีมประสบความสำเร็จในรอบเพย์ออฟและนี่เพิ่งเริ่มต้น เขาน่าจะขีดเขียนประวัติศาสตร์ได้อีกไกล ทีมต่อมานะครับนั่นคือ New Orleans Pelicans นะ New Orleans Pelicans เนี่ยเขายกให้เป็นของคริสพอลแอนโทนีเดวิสเดวิดเวสและก็ไซออนวิลเลียมสัน คริสพอลตอนอยู่ฮอร์เน็ตเนี่ยโดดเด่นมากๆ เป็น point guard เป็นการ์ดอัจฉริยะตั้งแต่เป็น rookie และถูกจัดเป็น point guard ระดับต้นๆ ตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพ แอนโทนีเดวิสอัจฉริยะทางด้านการทำแต้ม เซนเตอร์วงในที่มี skill ทักษะดีทำแต้มเป็นกอบเป็นกำ ก็น่าชื่นชมเช่นกัน รวมถึงเดวิดเวส เดวิดเวสเนี่ยเล่นคู่กับคริสพอลนะมี 16.4 คะแนนแล้วก็ 7.3 rebound คริสพอลปั้นเดวิดเวสจนเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์คนสุดท้ายไซออนแม้จะเจ็บเยอะ แต่พรสวรรค์และการเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ของเขา ก็เรียกว่าโดดเด่นที่สุดในสโมสรในรอบ 20 ปี ทีมต่อมานะครับนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกเนี่ยมีคาเมโลแอนโทนีจาเลนบันสันอาเรนฮุสตันจูเลียสแลนเดลคาเมโลแอนโทนีทำแต้มไปทั้งหมด 1,186 คะแนน และเป็นผู้เล่นระดับ All NBA ช่วงเวลาที่เขาเล่นอยู่เขาเป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์ ยังไงต้องติดแน่นอน จาเรนบันสันเป็นผู้เล่นระดับ All NBA เป็นผู้เล่นระดับ All Star ย้ายมาอยู่นิวยอร์กนิกพาทีมประสบความสำเร็จต้องติด และก็จูเลียสแลนเดลเป็นคนที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันติดมาได้ยังไง แต่ว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นิวยอร์กนิกผลงานดีเป็นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยม และติด All NBA ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกอเลนฮุสตัน ฮุสตันทำคะแนนดีจบสกอร์เก่ง และเป็นการทำคะแนนอันดับที่ 3 ของนิวยอร์กนิกในเวลานั้น เขามองว่านี่คือ 4 คนที่เหมาะสม ทีมต่อมานะครับ นั่นคือโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เขาเลือก kevindurant รัสเซลเวสต์บรูกเชกิลเจเลซันเดอร์และนิคคอริสัน นิคคอริสันเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นนะ เขาติดทีมแบบ Dream Team เป็นตัวที่เป็นอยู่ในโควต้าทีมมหาลัย และก็พอเข้ามาอยู่ที่ OKC เนี่ยถูก draft มาต้นๆ เจ้าตัวเนี่ยทำไป 5,359 คะแนน แต่เป็นขวัญใจของแฟนๆ และก็อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานรัสเซลเวสต์บรูกอยู่ที่ OKC จนเป็นผู้เล่นระดับ MVP เป็น MVP ที่มีผลงานเป็น triple double น่าชื่นชม kevindurant เกิดที่ OKC เป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์ทำแต้มเก่งมาก ในวันที่เขาอยู่ที่ OKC เนี่ยเขากดไป 17,566 คะแนน น่าจะเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุด ส่วนเชกิลเจเลซันเดอร์พาสโมสรประสบความสำเร็จ สามารถคว้าแชมป์ได้ ยังไงต้องติดอยู่ในภูเขาลูกนี้ ทีมต่อมานะครับนั่นคือออร์แลนโดเมจิกออร์แลนโดเมจิกเนี่ยมีเดไวท์ฮาวเวิร์ด เทซี่แมกเกดี้ จาเมเนลสัน และก็นิโคลาวูเซวิชเดไวท์ฮาวเวิร์ดโดดเด่นมากๆ ช่วงเวลาที่อยู่กับเมจิกกลายเป็นเซนเตอร์โนหนึ่งของลีก ป้องกันดีบล็อกมันเกมใต้แป้นต้องให้เขาเลย แล้วก็พาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ เทซี่แมกเกดี้แม้จะอยู่กับทีมในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นผู้เล่นระดับ All NBA เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่พาทีมประสบความสำเร็จและเข้ารอบเพย์ออฟและผลงานส่วนตัวเด่นชัดมากๆ จาเมเนลสันในยุค 2000 เป็นต้นมา เป็นการจ่ายที่เชื่อมเกมได้ดี และก็พาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศ และเขาเป็นผู้นำด้านการแอสซิสต์ของสโมสรอยู่ในอันดับที่ 5 และนิโคลาวูเซวิชในยุค 2000 เป็นต้นมา ก็เป็นถือว่าเป็นดาวเด่นอีกหนึ่งคน ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟิลาเดลเฟีย 76er Sixer เนี่ยเขาเลือกอเลนไอเวอร์สัน โจเอล เอมบีด อันเดรีย อิโกโดรา และก็ทาเดียสยัง ต้องบอกว่าไอเวอร์สันนี่คือผู้เล่นระดับ MVP พาสโมสรเข้าชิง ยังไงต้องมีรูปปั้นเขาอย่างแน่นอน โจเอล เอมบีดกลายเป็นผู้เล่นระดับ MVP แม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ยุคสมัยที่เขาอยู่ก็กลายเป็นทีมเต็งลุ้นแชมป์แทบทุกฤดูกาล อันเดรีย อิโกโดล่ามาในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ช่วงเวลาดีๆ อิกกี้เป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์เป็นผู้เล่นที่ปิดทองหลังพระ แล้วก็แอสซิสต์ดี run เกมดี โดดเด่นมากๆ ส่วนทาเดียสยังอยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน เป็นผู้ปิดทองหลังพระให้สโมสร ก็น่าได้รับการชื่นชมในเรื่องการเล่นเกมรับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟินิกซ์ซัน ฟินิกซ์ซันเนี่ยมีสตีฟแนชบูเกอร์ ชอแมเลียน แล้วก็อามาเรสตัดไมล์สตีฟแนช MVP 2 สมัยผู้จ่ายบอลจนเปลี่ยนโลก ณ เวลานั้น การจ่ายบอลของเขาพาเขาไปเป็นผู้เล่นระดับ MVP เป็นหน้าเป็นตาของลีก และก็ลูกหาบณเวลานั้นอามาเรสตัดไมล์สตัดไมล์เป็น forward วงในที่เล่นได้ชัวร์มากๆ ทำแต้มได้ดุดัน สอดประสานกับสตีฟแนชได้ลงตัวสุดๆ ส่วนชอแมเลียน ปิดทองหลังพระคอยเล่นเกมรับ run fast break แม้จะมีลีลาการเล่นที่แปลกๆ แต่ก็เป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ซึ่งสถิติน่าสนใจมาก เดวินบูเกอร์เขาเป็นหนึ่งในราชาทำสกอร์ของฟินิกซ์ซันเขากดแต้มไปแล้ว 16,452 คะแนน เป็นหนึ่งในดาวเด่นอีกหนึ่งคนของฟินิกซ์ซันที่น่าเชิดชู ทีมต่อมานะครับนั่นคือพอร์ตแลนด์เทลเบลเซอร์พอร์ตแลนด์เนี่ยเขาเลือกลิลลาร์ดลามาคัสอัลดิดแบนดอนลอย แล้วก็ซีเจแมคคอลัมดาเมียนลิลลาร์ดเป็นหน้าเป็นตาของสโมสรอยู่แล้วในรอบ 20 ปีเนี่ย 10 กว่าปี 20 ปีเนี่ยลิลลาร์ดโดดเด่นที่สุด ยังไงก็ต้องได้รับการเชิดชู เขาทำแต้มมาทั้งหมด 19,376 คะแนน และก็คว้ามาทุกรางวัลลามาคัสอัลดิดเป็นฟอร์เวิร์ดวงในที่ทำแต้มได้ชัวร์มากๆ 9 ปีที่อยู่กับสโมสรเขามี 19 คะแนนโดยเฉลี่ย และเคยมีชื่อลุ้นรางวัล MVP CJ แมคคอลัมแม้จะไม่มีผลงานส่วนตัวที่โดดเด่น แต่เป็นมือสองรองจากลิลลาร์ดซึ่งทำหน้าที่ได้ดีและควรจดจำแบนดอนลอย แม้จะมีเวลาลุ่งโลดช่วงเวลาสั้นๆ แต่เวลานั้นเขากลายเป็นตัวท็อปของลีก เป็นตัวความหวังของลีก และใครหลายคนคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่พาพอร์ตแลนด์ประสบความสำเร็จ แต่การบาดเจ็บก็ลักพาตัวเขาไปก่อน ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Sacramento King Sacramento King เนี่ยเขาเลือกคิด Webber วาร์ดี้ดีวาร์กไมค์บิบบี้ เพยาสโตจาโควิดกลายเป็นชุดทองในยุค 2000 ต้องบอกว่าคิป Webber คือ forward ที่เล่นวงในได้มันมากๆ เกม rebound เกมทำแต้ม ครบเครื่องต้มยำ เขามี 23 แต้มโดยเฉลี่ยและ 10.6 rebound และพาทีมประสบความสำเร็จ และก็การจ่ายคู่บุญไมค์บิบบี้พาทีมประสบความสำเร็จ เกือบตบเลเกอร์ชุดทองได้เพราะไมค์บิบบี้ และก็ยังมีมือ 3 แต้มที่ไว้ใจได้ เพย่าสโตจาโควิดนี่คือมือ 3 แต้มที่ชัวร์มากๆ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การยิงที่สูงมาก หาตัวจับยาก น่ายกย่อง และคนสุดท้ายนั่นคือวาดี้ดีวาร์กเซนเตอร์ผู้ปิดทองหลังพระเซนเตอร์ที่จ่ายบอลดี run เกมดี เป็นหนึ่งในตัวที่ขับเคลื่อนทีม Sacramento King ทีมต่อมานะครับนั่นคือซานอันโตนิโอสเปอร์สเปอร์เนี่ยเขาเลือกดันแคนปาร์เกอร์จิโนเบลลี่คาวายเลนาร์ดทีมดันแคนนี่คือหน้าคือตาของสโมสรแบบปฏิเสธไม่ได้ แชมป์ 4 สมัย MVP 2 สมัย และพาสเปอร์ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนาน ลูกหาบของเขาการจ่ายตัวจี๊ดจากฝรั่งเศสโทนี่ปาร์เกอร์ นี่คือการจ่ายที่ลื่นไหลและ run เกมได้สวยงาม จนเจ้าตัวเคยได้รางวัล Final MVP มานูจิโนบิลี่จอมเสียสละ เป็นตัวจริงก็ได้เป็นตัวสำรองก็ดี แค่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ สายสั่งตายของจีโนบิลี่ยังสำคัญกับสโมสรเสมอ ส่วนคนที่ 4 เนี่ยเป็นคาวายเลโอนาร์ดจุดเสริมเติมแต่งให้ชุดลงตัว คนที่เล่นเกมรับได้ดี ป้องกันได้ดี จนสเปอร์ได้แชมป์ครั้งล่าสุดจากการตบ lebronjames ก็เพราะผลงานของคาวายเลโอนาร์ด ทีมต่อมานะครับนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์แรปเตอร์เนี่ยเขาเลือกวินคาร์เตอร์ เดมาเดโรซาน คาวายเลนาร์ด และก็คายลาวลี่ คายลาวลี่เป็นมือสองของทีมในชุดที่ทีมประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ เจ้าตัวเป็นการจ่ายของทีมมาอย่างยาวนาน เป็นผู้เล่นระดับ All NBA เป็นผู้นำสโมสรในด้านการแอสซิสต์และก็ steal คนต่อมาเนี่ยผู้นำด้านการทำแต้มนั่นคือเดมมาเดโรซาน ในยุค 2000 เป็นต้นมา เดมาคือตัวทำแต้มที่ดีที่สุด 1 คนของโตรอนโตแรปเตอร์ คาวายเลโอนาร์ดเข้ามาพาทีมประสบความสำเร็จ แม้จะมีช่วงเวลาที่สั้นมากๆ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คาวายร่างทอง และก็พาแรปเตอร์เป็นแชมป์ได้ในปี 2019 และก็คนสุดท้ายผู้ที่เป็นเหมือนผู้ก่อตั้งสโมสรวินส์คาร์เตอร์ผู้ที่ทำให้ชาวแคนาดาหันมาสนใจบาสเกตบอล จากลีลาการ dunk อันหนักหน่วง และก็พาทีมโตรอนโตแรปเตอร์ไปได้ไกลในช่วงเริ่มต้นสโมสร ทีมต่อมานะครับนั่นคือ utahjazz ยูทาห์แจ๊สเนี่ยเขาเลือกลูดี้โกแบร์ คาร์ลอสบูเซอร์ ดารอนวิลเลียม อันเดคิริเรนโก ลูดี้โกแบร์ในยุคปัจจุบันแม้จะดูเป็นตัวตลก แต่เขามีสถิติชนะสูงถึง 86%เขาเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยม เกะกะใต้ห่วงดักบล็อกดักโบกทำได้ดีมากๆ รวมถึงคาร์ลอสบูเซอร์เป็นฟอร์เวิร์ดวงในที่ทำแต้มได้ชัวร์เล่นคู่กับเดรอนวิลเลียม พาทีม utahjazz เป็นทีมที่อันตรายในยุค 2000 เป็นคู่หูดูโอที่เหมือนกับมาโลนสต็อกตันในเวลานั้น ส่วนอันเดคิริเรนโกนี่คือฟอร์เวิร์ดสุดอันตราย ฟอร์เวิร์ดที่เล่นเกมรับดีทำแต้มไป 8,400 คะแนน บล็อกดี steal ดี เกมรับยอดเยี่ยม มีชื่อลุ้นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี 3 สมัย ทีมสุดท้ายนะครับ นั่นคือวอชิงตันวิซาร์ดวิซาร์ดเนี่ยมีกิลเบิร์ตอารีนาสจอห์นวอลแบดรีบิลอันทวนเจมิสัน จอห์นวอลน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เขาพาทีมมาอย่างยาวนาน เป็นผู้นำสโมสรมาอย่างยาวนาน เป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์และก็พาวิซาร์ดวูบวาบได้หลายปี โดยมีแบรดลีย์บิลเป็นลูกหาบของเขา คอยยิง 3 แต้มคอยจ่ายบอลขับเคลื่อนสโมสรไปด้วยกัน และก็กิลเบิร์ตอารีนาสในยุค 2000 วิซาร์ดเป็นทีมธรรมดา แต่กิลเบิร์ตอารีนาสปลุกทีมทีมนี้ให้กลายเป็นทีมยักษ์ใหญ่ การเล่นของอารีนาสกลายเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์เป็นหน้าเป็นตาของสโมสร ได้สัญญาจาก Adidas และเป็นผู้เล่นสุดเร้าใจ แต่ไปมีเรื่องปืนเสียก่อน เลยอนาคตดับหายไป แอนทวนเจมิสันแม้จะอยู่กับทีมในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ผลงานมันวูบวาบเสียเหลือเกิน เขาเป็นคนที่ทำแต้มดี rebound เด่น และเคยมีชื่อลุ้นรางวัล MVP ในปี 2007 ถึงปี 2008 ก็น่าจะอยู่ใน list นี้เช่นกัน เอาล่ะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะ คุณชอบทีมไหน หรือว่าในความคิดคุณเนี่ย คิดไม่เหมือนกัน คอมเมนต์บอกมาเลยว่า 4 คนของคุณกับทีมที่คุณชอบเป็นใคร อยากฟังนะ รออ่านนะ